สวัสดีครับนะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยนะฮะประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะฮะปี หกหก นะครับนะยุทธก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับนะข่าวนักเรียนม สาม นะครับที่โดนแก๊งมิจฉาชีพนะฮะหลอกให้ลงทุนแล้วก็ จบชีวิตตัวเองนะครับที่เป็นข่าวใหญ่ณตอนนี้นะครับนะล่าสุดนะครับนะ รวบได้ สี่บัญชีม้านะครับนะจับได้สี่คนนะครับนะจากทั้งหมดแปดบัญชีม้านะครับนะยังเหลืออีกสี่บัญชีนะครับนะได้ข่าวว่าหนึ่งในแปดบัญชีม้าเนี่ยมีเยาวชนด้วยอายุสิบเจ็ดปีนะครับ นะไอตัวแรกที่จับนะฮะนางสาวนภาพรนะฮะอายุสามสิบสามปีนะฮะจับได้ที่อยุธยานะครับนะคนที่สองนะครับนายสมบูรณ์อายุห้าสิบห้าปีนะครับแล้วก็นางสาวภพพรนะฮะอายุยี่สิบแปดปีนะครับจับได้ทั้งคู่เนี่ยที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็คนที่สี่นะฮะนายโอภาสนะครับอายุยี่สิบหกปีนะครับนะตามจับได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนึ่งในสี่คนนะครับนางสาวนภาพรเนี่ยที่ที่โดนคนแรกนะฮะ ให้การยอมรับว่า ได้รับจ้างเปิดบัญชีม้าจริงนะครับได้ค่าจ้างหนึ่งร้อยบาท จริงเหรอ นะฮะได้เพียงหนึ่งร้อยแล้วก็ต่อเดือนเนี่ย จะมีนะฮะผลประโยชน์นะครับ ได้เงินเดือนละสี่ร้อยนะแต่นางสาวนภาพรเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้นะครับต่อเดือนเนี่ยสี่ร้อยเลยนะฮะ รับจ้างเปิดบัญชีจริงนะครับ แต่ดูในประวัตินะครับของนางสาวนภาพรเนี่ยที่โดนจับเนี่ยนะฮะมีทั้งคดีลักทรัพย์นะครับนะ พวกเว็บการพนันออนไลน์นี่ก็เกี่ยวข้องหมดนะครับนะฮะ ผมบอกแล้วครับนะ ใครที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ต้องโดนนะครับบัญชีม้ายังไงก็ต้องโดนนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าไม่เป็นข่าวใหญ่ ไม่รู้ว่า จะดำเนินการมาถึงจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ เป็นซะแบบนี้ประเทศไทยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ยังขอบคุณนะครับ นะฮะ ที่ยังมีตำรวจดีๆนะครับยังตามนะนะฮะ สี่บัญชีม้าจากแปดนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสี่บัญชีม้าที่เหลือนะครับ ก็ยังตามจับกันต่อนะครับ หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มานะฮะทั้งคอมเมนต์ใต้ข่าวใต้คลิปของผมเนี่ยนะครับ ขอให้หนักหน่อยนะโทษมันเบาเกินไปไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ย นะครับ จับมันเนี่ยนะฮะ ขังคุกตลอดชีวิตยังไม่คุ้มกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ต้องเสียไป จริง นะขอเป็นตลอดชีวิต ก็แล้วกันนะครับปล่อยออกมาเนี่ย ผมคาดว่าก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันหลาบจำอ่ะให้มันโทษหนักที่สุดเท่าที่จะหนักได้ของประเทศไทย นะครับ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะฮะพวกโจรมิจฉาชีพอะไรต่างๆที่ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เบอร์หน้าอีกแล้ว เบอร์เข้าไป แล้วผมจะรู้ได้ยังไงฮะ ออกจากคุกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะจำหน้าได้ไหมเนี่ยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า เออทีเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ยเบอร์จังเลยอ่ะประเทศไทยเป็นอะไรเนี่ย นะครับ แปลกๆนะ เบอร์หน้าไม่ให้เราเห็นว่ามันเป็นผู้ร้ายเป็นมิจฉาชีพแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ มันจะเป็นภัยร้ายต่อสังคมอ่ะ เออ และไอ้พวกไอ้พวกนายทุนจีนนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะนะฮะ มาให้คนไทยทำ จริงไอ้โทษของประเทศจีนเนี่ยมันหนักหน่วงถึงขั้นประหาร มันถึงมาทำธุรกิจในนี้ไง นะฮะมาจ้างคนไทยเนี่ยที่สมองควายๆอย่างเงี้ย มาทำเรื่องแบบเนี้ยมันสมควรโดนจับแล้วบัญชีม้าเนี่ยเห็นแค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆสมควรโดน ควายทั้งนั้นนะครับพวกเปิดบัญชีม้าให้อ่ะ เห็นไหมโดนจับกันไป และก็ฉลาดด้วยเนี่ยส่วนมากชอบใช้เยาวชนนะครับเพราะเยาวชนอ่ะโทษมันไม่หนักเวลาโดนอ่ะ น้อยๆก็เข้าฐานพินิจนะฮะแล้วก็ออก ฉลาดเหมือนกันนะ ก่อนที่มันจะทำอะไรเนี่ยมันก็ ศึกษากฎหมายไทยเราเป็นอย่างดีนะเพราะเพราะกฎหมายไทยมันอ่อน อ่อนไม่ว่ามีคอร์รัปชันอีก เออ มีคอร์รัปชันมีกินนู่นกินนี่กินนอกกินใน กินแม่งทั้งประเทศ มันเป็นซะแบบนี้แหละ มันถึงอ่อนด้อยกว่าเขาด้อยพัฒนา กับประเทศอื่นเขา เพราะอย่างนี้ไง มันถึงเป็นจุดอ่อน ให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยทั้งนั้น เออ มันก็คล้ายๆสมัยก่อนน่ะ เหมือนกรุงศรีแตกเพราะคนไทยนี่แหละ เออบอกข่าวพม่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง นะฮะ ก็ขอขอบคุณอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นะที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าไม่เป็นข่าวดังจะเป็นยังไงอะ ฮะจะเป็นยังไง นะ ยังไงก็ขอให้ตามจับให้ได้อีกนะครับเพราะเขาบอกว่า มันเป็นระดับขั้นตั้งแต่หนึ่งบัญชี บัญชีที่สองบัญชีที่สามเป็นตามระดับถึงแปดนะสุดที่แปดแล้วก็ได้สืบทราบมาว่าไอ้สุดท้ายของ ไอ พี เนี่ยมันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน อันนั้นคือลำดับสุดท้ายแล้วนะที่ตำรวจจะตามนะฮะ อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะฐานอยู่ตรงนู้นนะครับ อืม บัญชีเข้าของน้องเขาเนี่ยนะครับ อยู่ที่นางสาวนภพรใช้เวลาแค่ไม่เกินสี่สิบวิไปถึง สามสี่ บัญชีโคตรไวอ่ะเป็นไงอ่ะ นะมันไวมากนะครับ ผมถึงบอกว่าใครที่โอนเงินก่อนนะฮะ ยากที่จะได้เงินคืนเพราะว่าแป๊บเดียวมันไปถึงไหนแล้ว นะไปแทบทุกบัญชีแล้วนะครับ ฝากไว้คิดด้วยมิจฉาชีพมันเยอะอย่าโอนเงินก่อนเด็ดขาด ภารกิจภารกิจอะไรต่างๆไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปทำนะครับมันให้หลอกให้โอนเงินก่อนทั้งนั้น สามสี่ร้อย บาทนี่ก็เงินนะครับ นะมาใช้ต่อวันได้สบายเลยนะฮะเสียดายเงินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ดีๆพิจารณาดีๆมีสตินะครับ อย่าโอนเงินก่อนเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพมาหลอกคุณให้โอน นะครับแล้วใครที่โดนแอปพวกสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆอยู่อย่าโลกสวยโอนเงินคืนเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะไม่เหลืออะไรเลยแล้วความกลัวเนี่ยตัดทิ้งไปซะ นะครับ